สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาจัดทีมตำนานที่ดีที่สุดนะครับ ทีมตำนานในที่นี้คือ การ์ดสีทองนะครับ การ์ด สีทองแบบนี้นะครับว่า จะมีใครกันบ้างในแต่ละตำแหน่งก็ คลิปนี้ก็จะเน้นหลักไปที่ค่าพลังนะครับ อาจจะไม่เน้น ตำแหน่งอะไรมากมายนะครับ ก็จะดูที่ค่าพลังเป็นส่วนมากนะครับ ก็มาเริ่มกัน อันนี้ผมใส่มาราโดน่าโรมาริโอและคาซิยาสไว้แล้วนะครับ เพราะว่า เห็นเป็นค่าพลังที่ตำแหน่งที่สุด ตำแหน่งมากที่สุดนะครับ ในแต่ละตำแหน่งของเขา โอลิเวอร์คานก็สูง เก้าสิบสาม เท่ากันนะครับ stat ค่าพลังเนี่ย ก็เลยเอาคาซิยาสดีกว่า คาซิยาสร่างนี้เป็น คือร่างประตูที่สามารถออกมาตัดบอลได้นะครับ ถือว่าดีกว่าโอลิเวอร์คานตรงที่คานจะยืนเฝ้าประตูและ เหมือนโดนรอยิงอะฮะ ในความคิดผมก็เลย ไม่เอาคาซิยาสเอาเป็น เฮ้ย ไม่เอาคานเอาเป็นคาซิยาสดีกว่านะครับ ก็มาต่อกันที่ ปีกซ้ายนะ ปีกซ้ายผมให้ อืม สูสีระหว่างฟานบาเทนกับโรมาริโอจริงๆเลย แต่ยังไงก็ต้องเป็นโยฮันคอยฟนะครับ สำหรับปีกซ้าย แน่นอนอยู่แล้ว คลิปเต็มคลิปนี้ผมอาจจะลงใน YouTube นะครับ ก็ พยายามจัดให้ได้ไวที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไปตามกันต่อได้ใน YouTube นะครับ ผมลืมเปลี่ยนแผนด้วยนะเนี่ย ขอลองเปลี่ยนแผนก่อน อ่ะ เป๊ปลักกัน นี่หน้าตาประมาณนี้ โห ต้องเลื่อนอีกแล้วเนี่ย ที่เล็งไว้โรนัลดินโญ่แน่นอน โอ้ย มา หย่อนน้อย นี่ กลางรับของเรา ก็ต้องเบคแฮมนะ เบคแฮมปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ถูกต้อง อีกคนหนึ่งผมให้เป็นรายการนะ อันนี้ ถือว่าเอามาช่วยเกมรับนะครับ เออ วีเอร่าดีกว่ามั้ง วีเอร่า วีเอร่าดีกว่า Destroyer แล้วรายการผมให้เป็นสำรองนะ แบ็คขวาแน่นอนครับ คาฟู ในตำแหน่งนี้ ปูโย เฮ้ยใกล้จะหมดสามนาทีแล้วเอาแค่สิบเอ็ดตัวจริงก่อนนะครับ เอ่อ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 เบคเคนบาวเวอร์ ยังไม่ได้อัพนะครับเบคเคนบาวเวอร์ร่างนี้ สุดท้ายแน่นอนโรเบโตคาร์ลอสนะครับ ก็อันนี้สิบเอ็ดตัวจริงนะครับก็ คลิปหลังจากนี้ก็จะมาจัดสำรองกันนะครับว่ามีใครกันบ้างมาดูกันดีกว่า ประตูหนึ่งคนแน่นอนโอลิเวอร์คาร์นนะครับ เฮ้ยแต่เราจัดตำแหน่งที่สูงที่สุดนี่เรา ไม่ต้องสนใจว่า จะเป็นใครยังไงนะครับ ผมขอลองเอามอลดินี่มายืนแบ็คขวาหน่อยจะเท่าไหร่ แปดสิบเก้านะถือว่า หย่อนไปเยอะเลย อืมแฟรงค์ไลกาดมาแน่นอน เอออิเนสตาต้องมี เมื่อกี้ผมจำได้ว่ามีฟานบาสเทนเก้าสิบเจ็ด นี่ ใส่ลงไป มีใครคนหนึ่งจำได้โอ้ตอเลส stat คนไหนสูงอีกนะครับเพื่อนๆลองแนะนำกันมาได้ ผมลังเลระหว่าง เอ่อ ฟานบาสเทนหรือโรมาริโอเพื่อนๆลอง กดหนึ่งให้ โรมาริโอนะครับกดสองให้ฟานบาสเทนนะครับถ้า เพื่อนๆเลือกใครก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ อืม อืมกลางอีกคน เจอหลาดไหม มัลดินี่แล้วกันกองหลังสักคน อ่ารุดกุลิต ค่าพลังสูงนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูนักเตะที่อ้อนี่ซิโก้ ซิโก้ขอแทนมัลดินี่แล้วกัน หลังจากจัดทีมเสร็จก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมใคร ใคร ที่เห็นด้วยกับทีมนี้ก็ ลองคอมเมนต์กันมาดูครับหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนยังไงก็เพื่อนๆลอง คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อันนี้คือ ทีมตำนานที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับในความคิดผมนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัย ทุกคนด้วยนะครับ อืมเบิร์กแคมป์ สี่สามเจ็ดหก แต่ผมอยากได้ไลกาดว่ะ ไลกาดเอามาเผื่อสำรองแทนกับ เวียร่านะครับ ก็หน้าตาทีมผมประมาณนี้นะครับผมก็ ใครที่ชอบก็ กด ไม่ใช่กดสิ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ หรือใครที่ คิดว่ามีตำแหน่งนี้ควรปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็ลองเอามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ